คลิปนี้นะครับจะพูดถึงการแก้โจทย์ปัญหาของการแจกแจงปกตินะครับ อย่างโจทย์ในข้อนี้นะครับจะพูดถึงระยะเวลาในการประกอบชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับ โดยที่มีค่าเฉลี่ยแล้วก็ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ สิบสอง แล้วก็ หนึ่งจุดห้า นาทีนะครับ เราก็อาจจะเอาจะเอาข้อมูลตัวนี้มาเขียนไว้ก่อนนะครับ ก็จะเป็นมิวเท่ากับ สิบสอง นะครับ อันนี้เป็นค่าเฉลี่ยนะครับ แล้วก็ซิกมาเท่ากับ หนึ่งจุดห้า นะครับ อันนี้เป็นส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ ต่อมานะครับดูที่โจทย์นะครับ เขาบอกว่าทำการสุ่มชิ้นส่วนมาหนึ่งชิ้น แล้วอยากทราบความน่าจะเป็นที่จะใช้เวลาในการประกอบนะครับ แล้วก็ถามเป็นสามข้อย่อยนะครับ โจทย์ถามความน่าจะเป็น ความน่าจะเป็นคืออะไรในเรื่องการแจกแจงปกตินะครับ มันก็คือพื้นที่ใต้โค้งนั่นเองนะครับ สรุปแล้วข้อนี้เขาให้เราหาพื้นที่ใต้โค้งครับ ต่อมาครับดูคำถามครับ มันถามเป็นสามข้อย่อยเนาะ ข้อแรกนะครับ ต้องการเวลาที่น้อยกว่า สิบเอ็ด นาทีนะครับ น้อยกว่า สิบเอ็ด นาที สิบเอ็ด นาทีคืออะไรนะครับ จริงๆแล้วค่าของ สิบเอ็ด นาทีก็คือค่า x นั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ก็จะได้ว่ามันให้เราหา p ของ x นะครับ ตัวแปรสุ่ม x เมื่อมีค่าน้อยกว่า สิบเอ็ด นั่นเองอ่ะประมาณนี้นะครับ นี่คือคำถามของมัน ต่อมาครับเบื้องต้นนะครับ เราก็ทำการกำหนดให้นะครับอ่ะสั่งเขาก่อนนะครับ ถ้าอ่ะถ้า x เท่ากับ สิบเอ็ด เราให้แบบนี้เพราะว่าเราต้องให้ x ขึ้นมาก่อน เพราะว่าถ้าเราไม่ให้ x เนี่ยมันจะหาค่า z ต่อไม่ได้เนาะ ให้ x เท่ากับ สิบเอ็ด นะครับ จะได้นะครับ ค่า z นะครับอ่ะค่า z เท่ากับจำสูตรได้ไหม z เท่ากับ x ลบมิวส่วนซิกมาตัวนี้เนาะอ่ะก็จะได้เป็น z เท่ากับ สิบเอ็ด ลบ สิบสอง ส่วนด้วย หนึ่งจุดห้า แบบนี้นะครับอ่ะขออนุญาตเลื่อนนะฮะอ่ะลบสูตรทิ้ง คิดเลขครับ สิบเอ็ด ลบ สิบสอง ก็ได้ ลบ หนึ่ง ส่วน หนึ่งจุดห้า นะครับ กดเครื่องคิดเลขมาให้เรียบร้อยนะครับ หรือคิดเองก็ได้นะ จะได้เป็นลบ ศูนย์จุดหกหก ซ้ำนะครับ เป็นลบ ศูนย์จุดหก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  ซ้ำ แต่เนื่องจากข้อนี้นะครับ เวลาเปิดตารางเนี่ยเราเปิดได้แค่สองตำแหน่งเนาะ เราใช้การประมาณเอาคร่าวๆนะครับ ลบ ศูนย์จุดหกหกหก ซ้ำนะครับ ก็ให้เราประมาณเป็น ลบ ศูนย์จุดหกเจ็ด ละกันนะครับ อ่ะ ก็จะได้ค่า z ประมาณลบ ศูนย์จุดหกเจ็ด นะครับ ต่อไปนะครับ ใน part ที่สามนะครับ ดังนั้นนะครับ ความน่าจะเป็นของ Z ที่มีค่าน้อยกว่าลบ ศูนย์จุดหกเจ็ด นะครับ ก็คืออ่ะอันดับแรกนะครับ ก่อนจะคำนวณลองวาดภาพเส้นโค้งเพื่อเช็คคำตอบดูก่อนนะครับอ่ะเช็คดูก่อนนะครับ แบบนี้คร่าวๆ แบ่งครึ่ง พิจารณาครับ ลบ ศูนย์จุดหกเจ็ด มันควรจะอยู่ตรงไหน ตรงกลางเป็นศูนย์แน่นอนนะครับ ลบ ศูนย์จุดหกเจ็ด นะครับ มันก็น่าจะอยู่ทางซ้ายนะครับ เพราะมันติดลบเนาะ แล้วก็เครื่องหมายเป็นเครื่องหมายน้อยกว่านะครับ เป็นเส้นประนะครับ น้อยกว่าให้แรงเงาทางฝั่งซ้ายทั้งหมดแบบนี้ อ่ะ นั่นแสดงว่าข้อนี้นะครับ พื้นที่เริ่มมาจากฝั่งซ้าย เราเปิดตารางแล้วก็ตอบได้เลยนะครับ อ่ะ คือก็ไปเปิดตารางมานะครับ ลบ ศูนย์จุดหกเจ็ด นะครับ อ่ะ เปิดตารางมา ปึ๊บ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  ลบ ศูนย์จุดหก อ่ะ ตรงนี้เจอแล้วนะครับ นี่ ตรงนี้นะฮะ ศูนย์จุดสองห้าหนึ่งสี่ นะครับ อ่ะ ก็มาตอบ ศูนย์จุดสองห้าหนึ่งสี่ นะครับ โอเค ก็ได้คำตอบเรียบร้อยแล้วนะครับ หรืออาจจะให้มันดูดีขึ้นก็คือให้เป็นเปอร์เซ็นต์คือ ยี่สิบห้าจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเอง โอเคนะครับ นี่คือข้อ ห้าจุดหนึ่ง นะฮะ